สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ก่อนหน้านี้ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนไปแล้วสำหรับ NETA X รถ เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขนาดพิกัด ซี เอส ยู วี เทียบเท่ากับ Honda ซี อาร์ วี แต่จะใหญ่กว่า บี วาย ดี Atto สาม และ Aion Y Plus โดย NETA X ได้ทำราคาจำหน่ายในประเทศจีน เมื่อคิดเป็นเงินไทย จะเริ่มต้นราวๆ หกแสนสามหมื่น บาท ถึง เจ็ดแสนสามหมื่น บาท และแล้วก็ถึงคิวของประเทศไทย เมื่อ Neta Auto Thailand จำกัด ได้เปิดตัวพร้อมประกาศราคาอย่างเป็นทางการของ NETA X ซึ่งมี สอง รุ่นย่อยให้เลือกได้แก่ NETA X รุ่น Comfort และ NETA X รุ่น Smart โดยชูจุดเด่นภายในห้องโดยสารกว้างนั่งสบาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ห้องโดยสารเป็นวัสดุบุนุ่ม หน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย พร้อมประกาศหั่นราคาของ NETA V ทู ลงไปอีก เพื่อตัดขาคู่แข่งที่เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ในไทย สำหรับ NETA X ทั้งสองรุ่น จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวที่ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร โดยมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด ห้าสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงในรุ่น Comfort ซึ่งจะให้ระยะทางวิ่งสูงสุด สี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตร โดยเคาะราคาอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง จะวิ่งไกลสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ในรุ่น Smart โดยอ้างอิงมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งเคาะราคาอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รวมถึงทั้งสองรุ่น จะมีตัวเลขเคลมจากโรงงานระบุว่าจะมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน เก้าจุดห้า วินาที และถูกจำกัดความเร็วสูงสุดไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านการชาร์จไฟให้กับตัวรถ จะมีหัวชาร์จ สอง แบบให้เลือก คือ ไท ทู และ ซี ซี เอส Combo โดยการชาร์จกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ และการชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุด หกสิบห้า กิโลวัตต์ ในรุ่น Comfort และ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ในรุ่น Smart โดยทั้งคู่จะรองรับระบบ วี ทู แอล ที่จ่ายกระแสไฟฟ้า ให้อุปกรณ์ภายนอกกำลังสูงสุด สามพันสามร้อย วัตต์ ด้านระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เอ ดี เอ เอส สองจุดศูนย์ จะประกอบด้วย เซ็นเซอร์รอบคัน และเรดาร์รวม สิบเอ็ด ตำแหน่ง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบควบคุมความเร็วย่านความเร็วสูงและต่ำ ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนรถยนต์คันหน้าขณะขับขี่ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบแจ้งเตือนประตูเปิด ระบบภาพจำลองเสมือนจริง สำหรับ NETA X จะเป็นรถที่ถูกนำเข้ามาจากประเทศจีน โดยมีสีตัวถังภายนอกให้เลือก สาม สี ได้แก่สีดำสีน้ำเงินและสีขาว ส่วนภายในห้องโดยสารมีให้เลือก สอง สี ได้แก่สีดำในรุ่น Comfort และสีน้ำตาลในรุ่น Smart นอกจากเปิดตัว NETA X ทั้งสองรุ่นแล้ว ทางค่าย Neta Auto Thailand จำกัด ยังสกัดดาวรุ่งเตะตัดขาวู่หลิงบิงโก โดยทุบราคา Neta สองรุ่นลงสูงสุดถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โดยทางค่ายได้เปิดเผยระหว่างการประชุมดีลเลอร์ หลังงานแถลงข่าวเปิดตัว NETA X ว่าบริษัทพร้อมลดราคาจำหน่าย NETA V และ NETA V-two โดย NETA V รุ่น Light จะลดราคาลงจากเดิม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ทำให้ราคาขาย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดราคาลงมาเหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน NETA V-two Smart จะลดราคาลง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท จากเดิม ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ทำให้ราคาลงไปอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยทั้งสองรุ่นมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยได้เปิดถึงสาเหตุการปรับลดราคาลงในครั้งนี้ ก็เพื่อการแข่งขันที่ง่ายขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ค่าย อี วี Primus ได้ส่งวู่หลิงบิงโกรถ อี วี สไตล์ซิตี้คาร์แบบ ห้า ประตู ที่มีให้เลือก สอง รุ่น คือบิงโก อี วี เอ ซี ราคาในช่วงแนะนำสำหรับผู้ซื้อ หนึ่งพัน คันแรกนั้น จะมีราคาในรุ่น เอ ซี ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น ดี ซี ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ